จะ เสร็จทันที่จะยุบสภาหรือไม่ก็พยายามนะคะที่จะพิจารณาให้แล้วเสร็จก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลใหม่ก็เป็นหน้าที่ของสสที่ทำงานในสภาไปแต่วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดในส่วนของอันที่มันมีอยู่แล้วแล้วมันก็สามารถใช้ได้เลยในตอนนี้ไม่ต้องรอเราเป็นรัฐบาลก็สามารถที่มีแล้วเอาไปใช้ได้อ่าอย่างที่นี้เนี่ยเห็นเมื่อกี้พี่เสียถามแล้วหลายคนทำงานในบริษัทแล้วมีประกันสังคมเนาะอยากเห็นคนที่ ไม่มีงานทำหรือตกงานเป็นอาชีพอิสระมีไหมในห้องเนี้ย แบบว่าเป็นแรงงานนอกระบบและไม่ได้อยู่ในระบบรั้วโรงงานอีกต่อไป อาจจะทำมาค้าขายหรืออยู่ต่างจังหวัดอื่นๆเนาะอ่าในนี้มีละแล้วแล้วในนี้มีใครที่มีพ่อแม่อายุหกสิบปีขึ้นไปบ้าง มีไหมอ่า มีใครมีลูกเล็กที่แบบยังไม่เกินหกขวบมีไหมคะมีลูกน้อยไหม มีอุทิศละคนหนึ่งนะคะเมื่อกี้นะ ก็คือจะบอกว่าของมดเนี่ยก็จะต่อยอดจากนโยบายแรงงานแล้วก็เรื่องอื่นๆก็คือจะดูแลในด้านของสวัสดิการแน่นอนหลายคนมีลูกเล็กที่ยังไม่หกขวบมีพ่อแม่ที่อายุหกสิบปีขึ้นไปหรือมีคนอื่นๆที่เรารู้จักมักคุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากสิ่งที่เป็นนโยบายที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงที่พูดไปแล้ววันนี้ก็จะมาพูดในสิ่งที่มีอยู่และสามารถเบิกได้นำไปใช้ได้มีงบประมาณตรงไหนที่สามารถใช้ได้โดยเฉพาะใครที่ทำงานอยู่ในท้องถิ่นหรือในอบจที่แห่งนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็จะรู้ดีว่างบในท้องถิ่นในพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยมาจากหลายหน่วยงานด้วยกัน สวัสดิการของเราเนี่ยตอนนี้สเปะสปะกระจายอยู่ประมาณ สิบสองกระทรวง ได้ที่ดูแลด้านสวัสดิการเนาะหลายคนพูดถึงสวัสดิการเอ๊ะนึกถึงเบี้ยผู้สูงอายุถูกไหมคะ นึกถึงเบี้ยผู้พิการนึกถึงเงินเด็กเล็กอะไรเงี้ยอาจจะคิดว่ามันมีแค่นี้แต่จริงๆไม่ใช่หลายคนแบบว่าไปเจอพมจ.จังหวัดเพื่อขอกายอุปกรณ์ให้คนพิการแต่ที่จริงไม่ใช่นะต้องไปเบิกสปสช.เห็นไหมบางคนก็เข้าใจผิดว่าแล้วก็โดนหน่วยงานไล่กลับมาว่าฉันไม่เกี่ยวข้องคุณต้องไปตรงนู้นคุณต้องไปตรงนี้คือเราไปผิดที่เพราะว่ามันอยู่แบบสเปะสปะหลายหน่วยงานนั่นเองวันนี้ก็เลยจะมาพูดว่าเราทำอะไรได้บ้างหรือเบิกอะไรได้บ้างนอกเหนือจากนโยบายแรงงานที่พูดไปแล้วอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของสสในสภาที่จะตากฎหมายให้บังคับใช้ ในอนาคต ต้องขายของก่อนนะคะว่าในกรรมาธิการสวัสดิการสังคมเนี่ยก็ทำหลายเรื่องเนาะดูแลตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยตั้งแต่อยู่ในท้องจนจนถึง ช่วงชีวิตสุดท้ายของชีวิตก็คือดูตั้งแต่ยังไม่เกิดจนเสียชีวิตนั่นเองสิ่งที่เราตามและเป็นผลสำเร็จในกรรมาธิการก็คือ ใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเสียชีวิตหลังอายุหกสิบปีขึ้นไป จะได้รับ สามพัน บาทตัวนี้เคยทราบไหมคะ คนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เสียชีวิตมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะอายุหกสิบปีขึ้นไปได้รับเงินเพิ่มอีก สามพัน บาทเนาะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ไม่ได้เบิกเงินตัวเนี้ยพอมาเข้ากรรมาธิการเนี่ยกลายเป็นว่า ตกหล่นตั้งแต่เกิดจนตายเรารู้กันว่าเงินเด็กตกหล่นใช่ไหมเด็กได้ไม่ถ้วนหน้าหกร้อยแต่คนตายก็ตกหล่น กรรมาธิการเรียกหน่วยงานมาเคลียร์แล้วก็บอกว่าเอ้า ตั้งงบติดลบคนตายไปแสนกว่าคนแสนกว่าศพบอกเฮ้ยมันมีเรื่องอย่างนี้ในประเทศแบบนี้ด้วยเหรอสวัสดิการแม่งตกหล่นตั้งแต่เกิดจนตายก็เลยคุยกันแล้วเรียกหน่วยงานมาท้ายที่สุด ต้องยอมรับกับกรรมาธิการและไปควักงบกลางมาใช้ในปีนั้นแล้วก็ตั้งงบ ต่อไปในปีถัดไปเนี่ยให้ไม่ติดลบก็คือ สามแสน สี่แสนศพขึ้นไปตอนนี้ก็ไม่ติดลบแล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งผลงานในกรรมาธิการที่สามารถตามเงินจนได้อีกประเด็นหนึ่งล่าสุดใครได้ยินเมื่อวันก่อนปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ตาบอดข้างเดียวปัจจุบันไม่เป็นผู้พิการเนาะ ทราบไหมคะ คือนิยามของผู้พิการเจ็ดประเภทเนี่ยคนที่ตาบอดหนึ่งข้างไม่ถือเป็นผู้พิการกลายเป็นว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะเบิกงบประมาณไม่ได้เบี้ยผู้พิการแปดร้อย หนึ่งพันไม่ได้แล้วเบิกงบตัวอื่นกู้ยืมอะไรก็ไม่ได้ตอนนี้เนี่ยผลจากที่เราเนี่ยเคยเรียกปลัดท่านนี้มาคุยในอนุกรรมาธิการนั้นตอนนั้นมดนั่งเป็นประธานทำเรื่องนี้อยู่แก้ไขพรบ ผู้พิการทั้งฉบับแล้วก็แก้ไขนิยามด้วยตอนนี้ปลัดกระทรวงออกมาพูดแล้วว่ารับข้อเสนอของกรรมาธิการเราคือแก้ไขคำนิยามของตาบอดข้างเดียวให้เป็นผู้พิการ เราก็สามารถช่วยคนได้อีกหลักแสนคนเหมือนกันที่เป็นคนที่มีตาบอดข้างเดียวตอนนี้คนตาบอดอีก สองสาม เดือนน่าจะบังคับใช้ได้ก็คือจะสามารถเบิกและได้บัตรผู้พิการแล้วก็สามารถที่จะจ้างงานถือเป็นโควต้าผู้พิการได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เงินกองทุนผู้พิการเนี่ยเหลือเยอะ มาก เงินกองทุนผู้พิการใครที่ทำงานในบริษัทจะรู้ว่าถ้าเรามีลูกจ้างหนึ่งร้อยคนต้องจ้างผู้พิการกี่คนคะ เอาออกจากโรงงานปุ๊บลืมเลย <laughs> ต้องจ้างผู้พิการหนึ่งคนต่อลูกจ้างหนึ่งร้อยคนถูกไหมคะถ้าไม่จ้างนายจ้างก็ต้องสมทบเงินเข้ากองทุนผู้พิการเพื่อที่ให้กระทรวงเนี่ยไปจัดการให้ผู้พิการมีงานทำไปกู้ยืมไปอะไรอื่นๆไปซ่อมบ้านผู้พิการต่างๆนะที่เป็นสวัสดิการเนี่ยอยู่ในกองทุนนี้กลายเป็นว่าเงินกองทุนนี้สะสมเท่าไหร่ทราบไหมคะไม่ถึงมือผู้พิการ ตอนนี้มีเงินอยู่ที่คลังน่าจะประมาณเกือบหมื่นล้านบาท เก้าพัน กว่าล้าน แล้วก็เรียกอธิบดีมาคุยเหมือนกันว่าเงินตัวนี้มันไม่ควรเป็นเงินสะสมถูกไหมคะมันควรเป็นเงินที่ส่งตรงถึงผู้พิการเพื่อให้เขาได้มีงานทำเพราะว่านายจ้างไม่จ้างเขาแล้วเอาเงินมาเข้ากองทุนนี้ทำยังไงก็ได้ให้เขามีการทำทำยังไงก็ได้ให้เขามีคนดูแลตอนป่วยติดเตียงตอนพิการที่ไม่มีใครดูแลก็เลยมีข้อเสนอแนะของกรรมาธิการเช่นกันในเรื่องนี้แล้วก็มีเงินให้ซ่อมแซมบ้าน ผู้พิการอันไหนๆพูดถึงซ่อมแซมบ้านแล้วใครที่มีพ่อแม่เป็นผู้สูงอายุนะคะเป็นผู้พิการหรือมีในบ้านเป็นผู้พิการมีงบประมาณที่จะซ่อมแซมบ้านเพราะว่าผู้สูงอายุหรือผู้พิการส่วนใหญ่ที่ป่วยติดเตียงเนี่ยเกิดจากเหตุพลัดตกหกล้มภายในบ้านก็เลยมีงบที่จะให้เบิกไปซ่อมแซมบ้านเนี่ยท้องถิ่นจะรู้เพราะท้องถิ่นจะเป็นคนตั้งงบ สี่หมื่น บาท ต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนในบ้านใช่ไหมถ้าในบ้านนั้นมีทั้งผู้สูงอายุมีทั้งผู้พิการมีผู้พิการด้วยผู้พิการก็ได้อีก สี่หมื่น บาทถ้ามีทั้งสองคน สี่หมื่น บวก สี่หมื่น เป็นเท่าไหร่คะ แปดหมื่น บาทอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะของบแล้วงบผู้พิการเนี่ยขอขอได้เต็มจำนวนด้วยนะล่าสุดเนี่ยปีหกเก้าอนุมัติไปสองร้อยสี่สิบห้าล้าน แล้วก็สามารถที่จะของบกองทุนที่มดพูดไปเมื่อกี้อีกหมื่นคือเงินผู้พิการมีสองทาง มาจากงบประมาณแผ่นดินก้อนหนึ่ง แล้วก็มาจากกองทุนผู้พิการอีกก้อนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้พิการก็จะสามารถเบิกงบได้สองทางเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราคิดว่าเฮ้ยมันตกหล่นแล้วเออพูดวันนี้สสมดพูดแล้วเก็ตแล้วไปเบิก ได้นะคะทีนี้มันมีสิบสองกระทรวงนะกรรมาธิการเราก็เลยที่จริงยังโชว์ผลงานกรรมาธิการไม่หมดเลยก็เลยรวบรวมเป็นเล่มนี้มา รวบรวมเป็นเล่มนี้มาก่อนที่จะเข้าสู่เล่มล่าสุดเราก็ที่สำเร็จไปแล้วเนาะที่กรรมาธิการทำสำเร็จไปแล้วนอกจากตาบอดข้างเดียวนอกจากเงินคนตายก็ยังมีของเรื่อง เอ็ม โอ ยู นมแม่ ตอนนี้กรรมาธิการสวัสดิการสังคมทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับกรมอนามัยสาธารณสุขทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับขนส่งไปรษณีย์แล้วก็แอร์เอเชีย ว่าแม่เนี่ยที่เป็นแรงงานแล้วมาทำงานในต่างเมืองเนี่ยสามารถเก็บปั๊มนมเพื่อที่จะขนส่งไปให้ลูกที่ต่างจังหวัดได้ส่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เสียแน่นอนมีการดูแลที่แบบว่าครบถ้วนมากแล้วก็มีแรงงานมาใช้ระบบนี้หลายพันคนมากตอนนี้กำลังให้กรมอนามัยเช็คกลับมาที่สวัสดิการอยู่ว่า หลังจากเปิดโครงการนี้แล้วมีประชาชนมาใช้บริการกี่คนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กรรมาธิการทำสำเร็จเหมือนกันอีกประเด็นหนึ่งที่เราทำสำเร็จเราทำงานร่วมกับทีมนโยบายพรรคเนาะร่วมกับครูจุ้ยร่วมกับอาจารย์เอในเรื่องของผู้สูงอายุและเรื่องเด็กเล็กก็คือเรามีหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุนะคะของกรรมาธิการ ก็เอาไปจัดสัมมนาเนี่ยแบบสสจะไม่มีงบสัมมนาส่วนตัวของแต่ละคนเนาะในกรรมาธิการนี้ก็จะเห็นว่าถึงไม่ได้จัดสัมมนาแต่เอาไปจัดทำนโยบายเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุแล้วก็การดูแลเด็กเล็ก เล่นเป็นเรียนอะไรเงี้ยที่เกิดที่ครูจุ้ยมาช่วยดูก็คือไปหลักเป็นหลักสูตรการที่ครูสพดจะเลี้ยงเด็กก็ต้องผ่านหลักสูตรนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ล่าสุดเนี่ย อธิบดีกรมผู้สูงอายุกิจการผู้สูงอายุเอาหลักสูตรของคณะเราที่ทำเนี่ยไปบรรจุเป็นหลักสูตรที่เจ็ดของผู้ที่จะไปดูแลผู้สูงอายุต่อก็คือรับนโยบายรับอะไรของเราไปทำแล้วต่อแล้วแล้วก็กำลังจะคุยกับอธิบดีกรมกิจการเด็กให้เอาหลักสูตรการเลี้ยงดูเด็กเนี่ยเข้าไปเป็นบรรจุหลักสูตรให้ครูสพดทั่วประเทศได้ใช้หลักสูตรนี้อันนี้ก็ตบมือได้นะคะผลงานกรรมาธิการเยอะพอสมควรนะคะบางทีไล่เรียงอาจจะไม่หมดเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาทำหลายอย่างฉบับแรกที่ทำคือเรื่องของผู้สูงอายุเพราะเรารู้ว่า เรากังวลในเรื่องของผู้สูงอายุที่จะเราเข้าสู่สังคมสูงวัยแล้วเนาะอัตราการเกิดก็ต่ำแรงงานก็จะลดลงลดลงในอนาคตเพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องดูแลคนทุกกลุ่มเราก็เลยทำรายงานเรื่องผู้สูงอายุเป็นอันดับแรกยื่นแก้ไขไปพร้อมกับแก้พรบผู้สูงอายุล่าสุดก็ให้ทีมช่วยในในกรรมาธิการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อรื้อกฎหมายผู้สูงอายุทั้งฉบับ อยากให้ผู้สูงอายุเนี่ยแม้หกสิบปีขึ้นไปก็มีการจ้างงานที่มันมั่นคงได้คนที่ยังทำงานไหวอะไรเนี้ยแล้วก็ในเรื่องของ เบี้ยผู้สูงอายุอะไรเงี้ยก็กำลังคุยกันอยู่พูดง่ายๆว่าต่อให้ใครเป็นรัฐบาลสมัยหน้าคณะนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือให้ครบ ในการบริหาร ประเทศก็คือทำพรบผู้สูงอายุเสร็จแล้วพรบผู้พิการเสร็จแล้วทำไปหมดแล้วว่าจะทำอะไรหลักเกณฑ์นี้แก้แค่ระเบียบก็พอหลักเกณฑ์นี้แค่กฎกระทรวงก็พอหลักเกณฑ์นี้ แก้แค่ครม.ก็พอและหลักเกณฑ์นี้ต้องแก้เป็นกฎหมายทำเป็น step step ในกรรมาธิการและก็ล่าสุดได้อาจารย์เดชรัตน์มาช่วยเรื่อง long term care ดูแลผู้สูงอายุที่แบบป่วยติดเตียงระยะยาวหรืออะไรเงี้ยว่าจะทำยังไงใช้งบประมาณด้านไหนนอกเหนือจากที่งบประมาณที่เราค่อนข้างยากนะตอบโจทย์ในการหาเสียงค่อนข้างยากในอนาคตที่จะดูเรื่องเงินผู้สูงอายุ สามพัน บาทว่าจะไปถึงไหมนะคะอันนี้ก็เป็นอีกผลงานของกรรมาธิการที่ทำรายงานไปแล้วหลายฉบับอ๋อและอีกฉบับหนึ่งที่ทำยังไม่ได้เข้าสู่สภาเพราะช่วงนี้ออกกฎหมายกันรัวๆก็คือรายงานเรื่อง negative income tax negative income tax ก็คือคนที่มีรายได้ ไม่ถึงเกณฑ์การเสียภาษีอะค่ะอย่างเช่นเรามีรายได้ไม่ถึง สามแสน ต่อปีก็ไม่ได้ยื่นแบบแสดงภาษีเราจะทำยังไงให้คนในประเทศไทยเนี่ยเข้ามายื่นแบบแสดงภาษีให้ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าคนไหนที่มีอะไรรายได้ไม่เกินเท่านี้แล้วควรอุดหนุนสวัสดิการเขาหรืออะไรเนี่ยก็เลยทำทำเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นเป็น ศึกษาเพิ่มเติมเผื่อเก็บตกหล่นเล็กน้อยว่าในอนาคตอยากทำนโยบายอะไรก็คือเก็บไว้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับพรรคหรือให้กับพวกเราในอนาคตที่สามารถกลับไปทำได้นะคะทีนี้กลับมาค่ะในเรื่องของเล่มนี้นะคะเนื่องจากเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าสวัสดิการมีมากมายหลายกระทรวงสิบสองกระทรวงเลยไม่รวมทบวงกรมย่อยๆอีกนะว่ามีอะไรบ้างก็เลยรวบรวมเป็นหนึ่งรูปเล่มขึ้นมา ให้รู้ว่ามีสวัสดิการอะไรบ้างที่อยู่ในนี้นะคะ มีทุกกระทรวงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงแรงงาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการคลัง กระทรวง สิบสอง กระทรวงอยู่ในนี้ที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการ เมื่อกี้พูดไปเบื้องต้นแล้วว่ามีงบซ่อมบ้าน นอกจากงบซ่อมบ้านของผู้สูงอายุแล้วก็ของผู้พิการแล้วก็ยังมีงบที่เกี่ยวข้องกับ การกู้ยืมโดยไม่เสียดอกเบี้ยเลย นะคะ ในช่วงโควิดเนี่ยหลายคนอาจจะได้เคยใช้บริการนี้ มีใครเคยใช้บริการกู้ยืมเงินผู้พิการกับผู้สูงอายุไหมคะ ไม่รู้ว่ามีกองทุนนี้ <laughs> นะคะ หลายคนบอกไม่รู้ว่ามีกองทุนนี้ แล้วเงินเหลือค่ะ เพราะอะไรเงินเหลือเป็นหมื่น เพราะเราไม่รู้นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้แล้วหลายคน ผู้สูงอายุบางคนแบบไอเดียดีมากเลยนะ เอาเป็นเงินเนี่ยกู้ได้ครั้งละสามหมื่นหกหมื่นอะไรเงี้ย ไปซื้อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ไปซื้อตู้น้ำหยอดเหรียญมาไว้ในหมู่บ้าน แล้วก็เอาเงินคืนได้กำไรเฉยอะไรเงี้ย เออ ก็ก็มีไอเดียอะไรดีๆ แล้วก็สามารถที่จะไปต่อยอดประกอบอาชีพ หรือบางคนก็ไปซื้อรถเข็นมาทำมาค้าขาย ใครที่เป็นผู้พิการไม่สามารถกู้ได้ ผู้ดูแลผู้พิการก็สามารถเป็นคนกู้แทนได้เหมือนกัน อันนี้กำลังแก้ระเบียบในเรื่องของคนค้ำประกันอยู่ เพราะมีปัญหาว่าผู้พิการหรือหลายๆคนก็ไม่ได้มีศักยภาพพอที่จะให้คนอื่นมาเป็นผู้ค้ำประกัน ก็พยายามที่จะปลดล็อกแล้วก็แก้ระเบียบให้มันกู้ยืมอะไรง่ายขึ้น แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอยากให้เป็นสวัสดิการทั่วหน้ามากกว่า ไม่อยากให้ใครมาต้องมีหนี้มีสิน แล้วก็กู้ยืมถึงแม้มันจะไม่เสียดอกเบี้ยก็ตาม แล้วก็พยายามที่จะให้กระทรวงเนี่ยพัฒนาระบบนี้ เพราะว่า ให้กู้ไปก็เป็นหนี้เสีย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คนเราพิการอยู่อ่ะ แล้วก็ จะเอางานที่ไหนเงินที่ไหนมาคืนรัฐถูกไหม อันนี้ก็ต้องเข้าใจสภาพบริบทสังคมประเทศไทยด้วย อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องแก้ไขในอนาคต หรือจะเป็นในเรื่องอื่นๆนะคะ ในเรื่องของสปสช.มีอะไรบ้าง มีกายอุปกรณ์อะไรให้บ้าง มีเจาะเลือดให้ที่บ้าน มีทำอะไรที่ไหน อะไรยังไงบ้าง เบิกที่ไหนได้อยู่ในเล่มนี้หมดเลย หรือแม้กระทั่ง เราถูกดำเนินคดีไปบุกรุกที่ทางมีปัญหา ไม่มีเงินจ้างทนาย ไม่มีเงินขึ้นศาล ไม่มีเงินประกันตัว มีกองทุนยุติธรรมค่ะ มีใครเคยใช้ไหม ไม่รู้ อ่า <laughs> ที่ไม่ใช้ไม่ใช่อะไร ไม่รู้ค่ะ ฉันก็เลยเสียค่าทนายเอง ถูกปะ มีแม้กระทั่งจ่ายค่ารังวัดที่ดินให้ มีในนี้ หลายคนไม่รู้ บางคนอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ไม่เคยใช้กองทุนนี้เลย เหลือเงินเหลืออีกแล้ว เงินเหลือเพราะชาวบ้านไม่รู้นะ ก็คือมีกองทุนยุติธรรมที่สามารถที่จะเอาเงินมาจ่ายค่าทนาย เอาเงินมาประกันตัว หรือเอาเงินมาขึ้นศาลอะไรเงี้ย มีกองทุน แม้กระทั่งคนไปทำงานต่างประเทศ หลายคนเข้าใจว่าคงจะมีงบแค่กระทรวงแรงงาน ถูกไหม ช่วยเหลือเวลาเราถูกหลอกลวงไปทำงานต่างประเทศ ตายที่ต่างประเทศทำงานแล้วไม่ได้กลับโดนโกง เสียเสียอวัยวะอื่นๆ ก็ยังมีกระทรวงต่างประเทศ ที่มีงบตรงนี้ที่จะดูแลเราบางทีขอได้สองทางเลย ถ้าคนรู้ช่องทางใช่ไหม แล้วคนที่รู้เรื่องนี้นะคือใครนะ หัวคะแนน <laughs> ส่วนใหญ่เป็นหัวคะแนนในต่างจังหวัดที่รู้แล้วก็เอาไปช่วยคนยากคนจนในต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายที่เนี่ยก็เลย พยายามที่จะให้คัมภีร์เล่มนี้ไปกับทีมเครือข่ายทุกคนเพื่อที่อยู่ตามต่างจังหวัดเพื่อที่จะเวลาลงพื้นที่นะคะเวลาลงพื้นที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยมีเรื่องนี้นี่นะมีเรื่องแล้วนี่ในนี้บอกหมดนะว่าทำให้แบบตัวใหญ่ๆอ่านเข้าใจง่ายเผื่อใครสูงอายุสายตาไม่ดีเนาะเป็นภาพสีสันสวยแล้วก็มีคุณสมบัติมีอะไรบ้างติดต่อหน่วยงานไหนถ้าจะเบิกงบเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งเกิดภัยพิบัติพืชไร่นาเสียหายพืชปศุสัตว์เสียหายติด